เงินจำนวนนี้อาตมาไว้ไว้สิเฮ็ดศาลาว่าสิสะสมเล็กน้อยจักห้าปีสิบปีก็สิแล้วได้ติว่าซั่นคอยได้ซื้อปูนสอบหนึ่งสองสอบมาซอยกันก็ยังดีนะโยม
สมมติว่าปู่เอามาให้ค่าน้ำมันเพิ่นแล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้ค่าปูนปู่สิเฮ็ดฐานพระประธานปู่สิเอาไสบัดนี้
ก็ที่คอยเก็บหอมรอมริบไปคือเก่าล่ะโยมคอยบิณฑบาตไป แล้วก็คอยเก็บหอมรอมริบผู้ให้มาก็สิได้ไปก็คอยเฮ็ดไหมบ่เป็นหยัง
อืม
อันนี้เฮาแสดงน้ำใจ เพิ่นมีความดีความงามที่สร้างถนนหนทางให้เฮาสร้างแล้วบ่แม่นสิสร้างบัดนี้เพิ่นสร้างแล้วบัดนี้เว้าได้เลยว่าสร้าง
อืม ครับ อันเด้ปู่อยู่นี่เด้ อ้าวพอดีตัวสั่นไปถามปู่ลองมึงก็ได้ว่าปู่ฝันดีไป นมัสการครับปู่ครับผม
อืมเจริญพรโยม
ครับผมขออนุญาตไทยในเด้อปู่เด้อ ครับผมเปลี่ยนไหนมาเข่าค่าเข่าเนี่ยแต่แปดห้าห้าแปดปู่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืม
ที่แรกปู่ให้สามเจ็ดห้าเนาะปู่เนาะ
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
อืม
แล้ววันนี้ มือก้อนที่ออกเนี่ยปู่เน้นปู่เริ่มบ่ปู่เน้นว่าเอาสามทีมเอาแปดใส่เนี่ย
อืม อืม เอาแปดใส่นั่นแหละมือสุดท้ายโยมอืม
ครับผม เอาเมียโคเพิ่นมาอย่างปู่
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดทางให้ตัวโยม
เฮ็ดทางให้เอา
อืมบ่คิดบ่คาดบ่ฝันดอก
จ้างเพิ่นเท่าไหร่ล่ะปู่เฮ็ดทางแต่นี่ไปนี่
บ่ได้จ้างดอกโยมเพิ่นมาเบิ่งดวงนำอาตมาเพิ่นเห็นว่าทางเข้ามาลำบากเพิ่นว่าวกหน้าวกหลังยามไปบิณฑบาตยามออกไปหน้าฝนนี่ออกบ่ได้หลวงปู่ว่าซั่น
ครับผม เพิ่นว่าจังไดปู่
อ้าวเพิ่นก็บอกว่าสิมาเฮ็ดทางให้
โอ้เพิ่นมาได้จังมื้อล่ะปู่นี่
บ่ สองมื้อละโยมอาตมาย่างไปเบิ่งเลยนี่โยม
ครับ
ดีดีใจวะบ่เคยเห็นนะที่ถนนหกเมตรพร้อมแม่โยม
ครับ โอ้
ไปอาตมาสิพาโยมย่างไปเบิ่งหม้องนี้ได้บัด
ครับ เบิ่งเบิ่งหยังปู่
โอ้ไปเบิ่งว่า สิรวบรวมไว้สิบิณฑบาตขบาทแน่พอได้ซอยค่าน้ำมันรถเพิ่นสิมาใช้เพิ่นฟรีได้ติโยม
โอ้โอ้ครับสาธุสาธุ
เพิ่นมีน้ำใจเฮาก็ต้องมีน้ำใจตอบแทนที่กันตัว
ครับผมครับครับผม
เงิน ตักบาทแน่นั่นอันนี้แน่เบิ่งดวงแน่ไป
ครับ
ตามอัตภาพตามที่ เพิ่นให้มาตั้งตั้งใจสิรวบรวมไว้ สร้างศาลา
โอ้
ฐานพระ ว่าซั่นตั้งใจเก็บหม่องนี้ไว้สร้างศาลาเพิ่นมาแบบ
โอ้
ปัจจุบันเฮาก็สิให้เพิ่นแบบปัจจุบันตัวโยม เฮาสิปล่อยเพิ่นกลับบ้านไปซื่อๆได้บ่แม่นบ่ซั่นโยมวางได้
อืมความความหมายไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ย
อืม อืม
ผู้เตรียมเงินไว้ให้ค่าจ้างเพิ่นจะบอกเฮ็ดจังไดเฮ็ดจะแบบใด
เออเตรียมบ่บ่ได้เตรียมนะโยมคือหมายความว่าเงินจำนวนนี้ อาตมาไว้ไว้สิเฮ็ดศาลาว่าสิสะสมเล็กน้อยจักห้าปีสิบปีก็สิแล้วได้ติว่าซั่น คิดว่าปานนั้นล่ะเพราะว่าตั้งใจว่าคอยเก็บหอมรอมริบ คอยได้ซื้อปูนสอบหนึ่งสองสอบมาซอยกันก็ยังดีนะโยมอาตมาเก็บไว้ก็คอย
ครับผม
ดึงออกไปคอยบัดที่นี้
ห่วย มันสิได้หลายหมื่นอยู่บ่ปู่
อ๋อ ก็จังว่าแหละโยมเพราะว่าตักบาตรลาผู้เฮ็ดบุญมา
ครับผม
เทศเบิ่งดวงเฮ็ดน้ำแน่น่ะโยม
อืม เอาแล้วไอ้ค่าน้ำมูกน้ำมันน่ะมันนี่เพิ่นก็บ่ได้ให้ปู่เสียเพิ่นบ่ได้เรียกร้องอิหยังบ่ปู่
อืม อืม เพิ่นบ่เรียกร้องหยังเพิ่นมาตั้งใจสิมาซื่อว่าซั่นเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บ่ได้มาถามค่าน้ำมันนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เฮ็ดหม้องไหนล่ะปูทางมาแล้วเด้ว่าซั่น
บ่
เอามาก็เฮ็ดตัว
ครับผมเพิ่นก็ดึกเอาโลดล่ะที่บัดนี้ปู่
อืม นึกก็โลดเหรออาตมาก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนำล่ะเอา
โอ้
ว่าตัว
ครับผม
ก็ชี้ใส่หม้องนี้แหละเด้อว่าซั่น
ครับ
ลักเฮ็ดไว้แล้วว่าซั่นเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดคือแล้วก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดได้โยม
เอา เอาตตกลงเนี่ยไอ้ในไอ้หีบบริจาคก็มีอยู่อันนี้คือมีไก่มีคั่งซั่นน่ะเอา
โอ้ยเก็บไว้เออเอาท่านหมดโอ้
อันนี้ยังวันเบิดตัวนี้ปู่ ยัง ยังวันเบิดยังมีเงินอยู่ในหันอยู่
ดึงออกดึงออกท่านได้หมดโยม
โอ้ครับผม
เดี๋ยวอาตมาดึงออกก่อนให้มันหมดก่อนเอา
อืม
ว่ามันหมดแล้วก็บ่หมดตัวนี้
โอ้ยนี่เด้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ปู่เอาออกมาให้มันเบิดเนี่ย
อืมเนี่ย อืม มือก็บ่ค่อยดีดอกโยม
ครับผม ครับผม
มือก็บ่ค่อยแข็ง
เอาออกมาให้เบิดเลย
อืมโอเคโอเค
อืมว่าผมว่าปู่มีเงินอยู่หลายหมื่นอยู่เนาะ
โอเคหมอ โอ้ยก็มีตามอัต
จำว่าแม่นจ้างแมคโครมาเฮ็ดหนทางแหมสนอกผมว่า
ภาพไปแล้ว นี่แหละ เขาว่าจ้างด้วยใจมั้ง อาจจะมาจากสาย
โอ้
สายเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นเว้าให้ฟังแต่แต่ก่อน้
โอ
สายบุญ
สายสายนาคเนาะสายนาคสายบุญเพิ่น
อืมสายพญานาคเพิ่นบอกว่า สิมาดอก
ครับผม
หลวงพ่อบ่ต้องย้านดอกเพราะว่าแต่ว่ามีเงินเดือนเด้ตอนเว้าแต่ก่อนเพิ่น
อืม เอาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดอยู่มื้อสองมื้อนี่เพิ่นได้น้ำมันใส่เติมแล้วปู่คือจั่งใด
ก็เพิ่นเติมเองเพิ่นก็บ่ได้มาถามค่าน้ำมันนำอาตมาจักเที่ยเพิ่นมีแต่ว่าเฮ็ดเอาโลด บ่ได้มาเกี่ยวกับค่าน้ำมันอาตมายังงงนี่โยม้เงืดบ่
โอ เงินนี่ปู่เก็บหอมรอมริบไว้ถ้า
ตามอือ
เฮ็ดหยังเกาะ
ที่อาตมาบ่ให้ฟังก็หมายว่าสิได้สร้างศาลาศาลาใหญ่ล่ะเฮาก็สิได้ยกฐานพระประธานใหญ่ขึ้นหรืออาจจะเป็นองค์ใหญ่กว่านี้นั่นนะ
อืม โอ้
เบิ่งดวงก็จับยัดซะในนี่แหละโยม
ครับ
อาตมาไปบิณฑบาตมาได้มาอาตมาก็แย่เขานี่ล่ะ
อืม
อืมผู้ลางคนได้มาเพิ่นถือเป็นกอบเป็นการเพิ่นจังสี่มากอะใส่มาโลดอาตมาก็เปิดรับใส่ให้เพิ่นไป
ครับ
พอได้นั่น
อืมเอา
อืม
คันสมมุติว่าปู่เอามาให้ค่าน้ำมันเพิ่นแล้วบัดนี้
คุณ
แล้วบัดนี้ค่าปูนปู่สิเฮ็ดฐานพระประธานปู่สิเอาไสบัดนี้
ก็ที่คอยเก็บหอมรอมริบไปคือเก่าแหละโยมคอยบิณฑบาตไป แล้วก็คอยเก็บหอมรอมริบผู้ให้มาก็สิได้ไปก็คอยเฮ็ดไหมบ่เป็นหยัง
อืม
อันนี้เฮาแสดงน้ำใจ เพิ่นมีความ ดีความงามที่สร้างถนนหนทางให้เฮาสร้างแล้วบ่แม่นสิสร้างบัดนี้เพิ่นสร้างแล้วบัดนี้เว้าได้เลยว่าสร้าง
อืม ครับ
สร้างแล้วบัดนี้โยมก็ลองคิดเบิ่งดูเพิ่นก็สิไปจักแล้วบ่แล้วเพิ่นว่าให้แล้วแต่มันค่อยสิไปบัดนี้อาตมา
อืม อืม
มาคิดแล้วมื้อนี้จะจังไดก็ต้องให้เพิ่น จะให้โยมลองไปตามเพิ่นเบิ่งมาดู
อืม โอ้ตามผู้ค้าแมคโครนี่บ่ครับเป็นเจ้าของแมคโครนี่
อืม เออไปตามมาให้อาตมาเบิ่งดูเพิ่น
โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามเพิ่นให้เนาะปู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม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 ไปตามมาให้เนี่ยโยม
ตามเพิ่นมาให้ เดี๋ยวใส่เกือบจักหน่อยก่อน
อาตมาก็นั่งทับอยู่ทาอยู่นี่ละ
ครับ
ไปตามมา
โอ้ยว่าสิทาเอาเลขพี่น้องปู่ก็บอกว่าปู่ฝันแล้วล่ะแต่ว่าจักสิได้ตัวใด เออ ปู่เพิ่นบอกเพิ่นฝันแล้ว เอ่อตัวเลขก็ได้แล้วที่ตัวใดเดี๋ยวค่อยจะฟังพร้อมกันครับผมปู่เพิ่นสิให้โชคให้ชัยเนาะงวดสิมานี่สิเข้าอีกบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกบ่ เออก็ลองถ้าค่อยพินิจพิจารณาไปนำกันถ้าฟังไปนำกันครับพี่น้องครับผม อ่าว่าสิเปลี่ยนจังไดเนี่ยในส่วนของ ตัวเลขปู่สมโพธิ อ่าโหราศาสตร์ตาทิพย์ครับผม อยู่ไสล่ะเพิ่นชื่อว่างไหนเนาะบัดนี้สิเอิ้นแบบใดเนาะบัดนี้ หลวงหลวงปู่เอิ้น หลวงปู่เพิ่นเอิ้น หลวงปู่เรียก หลวงปู่เอิ้น อืม อ่ะเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายอยู่น้ำหลวงปู่เดี๋ยวเพิ่นสิย่างตามไป นี่แหละครับผมหน้าตาสายบุญเฮาก็ได้นี่ครับผม บินเดียวมาเฮ็ดบุญครับผมบินเดียวมาทำบุญมาทำถนนให้ปู่ อ่านี่ละอยู่สถานถ้ำนี่ละเอาไปน้ำกันปู่เอิ้นไหม ครับผม เมื่อนี้มือที่เท่าไหร่แล้วแต่มา
สองมือแล้วครับ
สองมือแล้วเนาะอืมครับผมเอา
สามมือมือนี่แหละ
สามมือมือนี้เนาะ เอาจนแล้วบุละตี
ครับ
เอาโอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนำ นี่นะตามเพิ่นนี่บอกปู่ โอ้ครับครับผมครับ ไปคุณละยังเข้าไปหาแล้วโอ้ยหอน เอาบ่ได้ดับเครื่องรถมันบ่
พอครับดับบ่ได้ครับ
โอ้
มันร้อน
บ่
ครับต้องอุ่นเครื่องไว้
โอ้เวียก่อนสิดับก็ต้องอุ่นเครื่องโอ้เทคนิคแมคโครนี่หลายอย่างไว้เนาะ เอา เอา มามาแล้วปู
อืมอืมอืม
โอ้
บุกทุบ ตะปุกขึ้นดอก
ครับผม
ว่าสิแม่ ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นเพิ่นให้มาซอยเฮา เฮ็ดได้ก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ผมว่าจะถวายต่อแล้วครับ
อืมเดี๋ยวจะมาไว้ต่อจังได๋มามานับซอยอาตมา เฮามา
ปูยังบ่นับบ่
ยังทันได้นับเลยโยม
โอ้กันโอ้ยมีแต่นับไว้เป็นตับเป็นตับไว้ซื่อๆบ่
บ่ทันได้เป็นตับกำลังเลี้ยงไว้
บ่แม่นหมายถึงเหรียญนี่ที่มัดเป็นแพ็คไว้จังก่อนนั่นบ่
เหรียญเนี่ยมัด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 เป็นแพ็คแพ็คไว้แล้ว
อืมบาทนี้แหละ
เพราะมันความว่ายาก
ไม่ผมนับแล้วเนี่ยปูสิให้เลขว่าเหรอ
อืมอืม
ยอดมันเปลี่ยนเท่าไหร่นี่ผมรู้ยอดปูสะสมมาโดนเติบแล้วนี่ ได้ยอดเท่าไหร่วันสิแม่นโศกหมานเฮางวดนี่ละแม่นละบาทแต่ละบาทนี่นับซอยกัน <laughs> อืม หาขวดออกมาปู โอ้ยคักอยู่ แปลว่าเมื่อคืนนี่นั่งนับอยู่ยังขึ้นที่เนาะแต่เงินเหรียญหลายๆนี่
อ่าบ่บ่ได้นับดอกแต่ไม่พอเรียบพอมัดแล้วก็มัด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 ไว้อะโยม
ครับ
ยามมันว่างเฮาก็คอยเฮ็ด ส่วนมากเฮาสิเน้นไป
อืม
สวดมนต์แหน่ เฮ็ดดึงให้นั่นดึงอันนี้เห็นว่าแถบนี้มันย่านนี้มันบ่
เอา
นั่นบ่ทันได้สะอาดสะอ้านนะโยม
ครับผม เอาก็พอดีละ อืม เอานับเบิ่งดูพี่น้องก็จะเบิ่งเด้อว่ายอดยอดปูรวบรวมไว้ทั้งเบิดเนี่ย ทั้งเบิดเป็นเงินจักบาทปูรวบรวมไว้ อ่าเงินที่ปูทุบออมสินอ่าเพื่อให้ค่าน้ำมันอ่าของผู้ สายบุญเพิ่นเนาะผู้เพิ่นมาเฮ็ดถนนหนทางให้ทั้งเบิดเป็นเท่าไหร่
อ่า นับเบิ่งนี้
เออลองลองเบิ่งครับผมอ่านับซอยกันหมู่เฮาก็ได้ อืมเอานับนับเออนับนับรถเจ้าพูดนับทั้งเหรียญ อืมนับทั้งเหรียญ แพ็คละสองร้อยบ่พูนี่
อืม
โอ้แพ็คละสองร้อยเอานับไว้ดู เฮาก็ได้พอได้ นั่น
พักผ่อนไปแล้วรถโยม
อุ่นเครื่องไว้อยู่ครับ
อืมมันเชื่อไง
อืม โอ้ เป็นจะได้ตนศาสตร์ที่มีแต่ตังเหรียญวันนี้ไหม
อ๋อก็ธรรมดาผู้เพิ่นเฮ็ดบุญใจท่านแต่โยมเพิ่นให้เฮามาบ่แม่นว่าเพิ่น สินั่นเด้เฮา
เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสองบาทนี่นี่
เออเบิ่งดวงเฮาก็เลี้ยงไว้ตัว
เต็ม ครับ
เลี้ยงไว้เฮ็ดใด คุณโยมก็ซอยนับที่ มันเขาสิบ่นั่นเพิ่น
ครับผมนับให้ให้เล่านับรถ
อืม
อืม
อันนี้นี่อีกมีอีกนี่อยู่นี่
ครับผม
คุณโยมลมสิพัด
อ่ารอลุ้นยอดนะครับรอลุ้นยอดน้ำมัน อ่ายอดค่าน้ำมันของปู่สมโพธินะครับ แต่เก่าขันได้นับเหรียญยังที่มาโลที่รางวัลที่หนึ่งโป่งโลที่แต่เก่า
อืม
เนาะ โอ้ยแต่เหรียญตัวศาสตร์ได้ถูกไกล
บ่ บ่ บ่แม่นผู้เพิ่นสิเอารถมานี่บ่สิถึงรางวัลที่หนึ่งหน้าแดงมันต้องอยู่
ตากแดดเนาะตากแดดเทียบ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่านับวะนี่
กล่องนี้
กองนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่าอ่ากองนี้นะ
กล่องนั้น
นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า นี่นะ อ่า กองนั้นเท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยของนี้
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหมแยกหนึ่งร้อยออกมากัน
ครับ
อ่าเป็นสองพันแล้วนะ
ครับ
อืม
สองพันก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า อืมเก้า แล้วก็สิบ
สิบนี่ไหมกล่องนี้สิบ
อ่านี่เป็นสามพันแล้วนะ
ครับ
นี่เป็นสามนี่กองกองนี้เหรียญนี่สองพัน
ครับ
อ่าส่วนนี้หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
อ่าก็เป็นสามพันละ
ครับ
สามพันกองละสิบครับปู่นะ
สิบยี่สิบสามสิบ สี่สิบห้าสิบ
หกสิบอ่า
หกสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
ครับผม
เจ็ดสิบหก
ครับผม
อืมเจ็ดหกวะเนาะ
อืม เอ้ย
อืม เป็นเป็น
พระเป็นเก้าเก้าเจ็ดหกไม่ใช่เหรอ
ทั้งหมดเป็น เป็นสามพันเจ็ดสิบหก
สามพัน
ทั้งหมดมีเงินอยู่สามพันเจ็ดสิบหกบาท
อ่าเอาถุงมาใส่โยม
อืม
เอาถุงมากระเป๋ามา
ทั้งหมดสามพันเจ็ดสิบหก
ผม
อ่า
ผู้เขียนตัวหนังสือ
ผมขอถวายให้หลวงปู่ทั้งหมดครับ
อ่า เอาสิมาถ่ายถวายจังดอยอาตมาอยากแสดงมุทิตาน้ำใจให้โยม
โอ้โห
ไป
ผม
อืม
ก็เอาไว้เติมน้ำมันมาเป็นอย่างเนาะเอาไว้เติมน้ำมันน้ำมัน
เติมน้ำมันตัว
ผมอยากถวายไว้ที่นี่
โอ้
ครับ
เพิ่นว่าบ่เอาดิปู
ครับ
เป็นจังไหนล่ะเฮา
ก็
ก็เอาไว้เป็นส่วนกลางตรงนี้เลยครับ
เอาไว้จะเฮ็ดไว้ถ้าสร้างต่อไปบ่
อาตมาที่แรกอาตมา
ใช่ครับ
โอ้ย
ไว้เฮ็ดศาลากลางละ
ใช่ครับ
สาธุสาธุ
โยม
ครับ
สาธุ
ตั้งใจว่าสิได้
อืม
เอ็ดศาลาเท่าอะไร
เอาไว้จะ เอาไว้จะเฮ็ดถ้าสร้างต่อไปเนาะ
อืม
ครับ
ก็พอดีละคันเพิ่นบ่เอาปูก็เอาไว้จะไป
ครับ
ทำเจตนาล่มของปูตัว
อาตมาได้อยู่หวยแต่ว่าสิบอกไว้ตัวเดียว
ตัวใดล่ะปู เจ็ด เนี่ยเจ็ดกับพอดีตัวเขากับศูนย์เจ็ดหกปูนี่เด้
ก็บ่ท่านได้บอกตอนนั้นเพราะว่าเพิ่นมาบอกแค่ตัวเดียว
สามศูนย์เจ็ดหกนี่ไหม นี่ครับผมโอ้ขออนุญาตถ่ายด้วยปูนะ
พญานาคเพิ่นมาบอกแค่ตัวนั้นตัวเดียว ปกติสิบ่เว้า อ่ะเพราะว่าจะปิดวาจาอาตมาก็ขอปิดวาจาก่อน
สามศูนย์เจ็ดหกนะครับเป็นยอด
อืม
นี่ก็
ยอดแค่กระปุกออมสิน
เข้าตู้บริจาคคือเก่าครับ
ครับผมเอาเอาสั่นตัวเนาะ
คุณอิทธิกรอะไรนะ
เอา
กาละลำครับ
คุณอิทธิกรกาลลำ
ครับ
เนาะเป็นเจ้าภาพทำถนนนี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่า
ถนนพ้นเลยล่ะถนนเส้นนี้คุณอิทธิกร
ครับ
ครับ
การละลำกา
กา กากา ระระ
กาละ
รอเรือสระอะ
ละรอเรือนะกาละลำ
รอเรือสระอะครับ แล้วก็ลำบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
มียอยักษ์ไหม
มีครับยอยักษ์กะลัน
นี่แหละ
ครับ
ผู้สร้างถนนเลยแหละ
อืม
ผู้สร้างถนน มาแบบ ถ้าหากเป็นคนโบราณเขาบอกว่ามาแบบมหาโจรมาแบบไม่คาดคิด
ครับ
มาแบบว่าพูดง่ายมาปล้นเลย ก็ว่ามาทำทางปล้นเลยโดยตรงเลยมาเจาะจงเลย
ครับ
เป็นผู้พลิกผันเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเอง
ครับ
คุณอิทธิกรกาละรำ
ครับ
อืม
ผู้สร้างถนน
ครับ แล้วก็พี่พันธุ์ด้วยครับ ผู้สนับสนุน
เออ
อืม
น้ำมัน
เออเออสาธุสาธุ
ผู้สร้างถนน
ครับ
ครับผม
คุณอะไรนะคุณอะไรพารวยนะ
ผมพอจะช่วยผม บุญพารวย
คุณ บุญพารวยเอาน่าน่าจะมาพร้อมกับ
ผมก็
บุญพารวยนี่แหละ
เจ้าเป็น เครื่องจักรเนาะข่อยก็เป็นน้ำมัน
ครับ
ก็ซอยกันไปได้เท่าใดก็เอาซ้ำนั่นแหละเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆงวดสีมานี่อย่าลืมสามศูนย์เจ็ดหก เนาะคือยอดกระปุกออมสิน อ่าปูสมโพธิ
สะสมมา
ครับผมสะสมไว้